โห อันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเอาเลยลูก เบาหวานคะมงกุฎมายังไงคะมงกุฎเลยไหมคะกอดกันแล้วสองคนสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นลูกมีสติกันให้หมด ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเกิดการ random และดิฉันก็สั่งหยุด แล้วเครื่องมันก็หยุด แล้วมันก็สุดท้ายมันจบที่สองคนนี้ ยืนฟังเพื่อนๆนาน สุดๆเลยนะคะ ในใจคงนึกอยากตอบข้อนู้นอยากตอบข้อนี้ไปหมดแต่ยังไม่รู้ว่า keyword ของตัวเองจะเป็นอะไร พร้อมไหมคะ พร้อมไหมลูก พร้อมไหมฮัลโหลพร้อมไหม พร้อมดูนางไม่สนพี่นางสนจอแล้ว ขอ keyword มาเลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้เชิญเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะชาวไทย ประเทศเราก็เป็น monogamy นะคะ คือมีคู่ครองคนเดียว ซึ่งยังมีหลายศาสนาที่มีคู่ครองหลายคน ทีนี้เอ็มอยากจะบอกว่า การมีคู่ครองกี่คนก็ตาม มันเป็นพื้นฐานของการให้เกียรติและคุณโอเคกับคู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีทัศนคติอย่างเดียวกันในการใช้ชีวิตคู่ การให้เกียรติที่สำคัญก็คือการให้เวลากับคนคนหนึ่งหรืออาจจะคนหลายคน ถ้าคุณแบ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เอ็มก็คิดว่า คุณต้องคิดเอาเองค่ะว่ามันผิดหรือถูก เพราะฉะนั้นการมีคู่ครองคนเดียวก็ดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในศาสนาที่มีหลายคน เอ็มก็ไม่ขอพูดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจของคุณเอง ว่าคุณยึดถือในอะไร ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วขอ keyword เลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้ การมีคู่ครองหลายคนเริ่มค่ะ
I believe that in this day and age, we should be able to love whoever we want to love and how many people we want to love. We shouldn't be able to have a restriction on how many people we want to love. And I feel like this is still a taboo topic, especially in Thailand. So we should be able to speak up and speak openly about our relationships and the people around us. If you feel like you're a polygamous or monogamous, that is up to you. We all have the rights to believe and love whoever we want to love. Full stop. Thank you.
อ่ะให้เวลากรี๊ดให้เวลากรี๊ดเอาที่สบายใจ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะคะ เป็นการ battle กันที่มันมาก ๆ เลยค่ะขอบ